Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรครับพี่โอครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังหนึ่งซึ่งเขาออกแบบสำหรับการใช้งานของผู้สูงอายุได้สะดวกนะครับคุณผู้ชม
อืม
คือจริงๆอ่ะหลักการที่เรียกว่าออกแบบให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนทั่วไปได้ดีเนี่ยมันเป็นหลักการที่ดีนะเพราะว่าวันหนึ่งเราก็ต้องสูงอายุ
ครับ อืม ครับ อืมใช่
มันไม่มีใครแบบไม่แก่ถูกปะหรือบางวันบางครั้งเราอาจจะเจ็บป่วย
อืม อืม
ซึ่งดังนั้นเนี่ยการออกแบบบ้านให้เป็นแบบ universal design คือคนที่แบบคนสูงอายุเด็กหรือคนพิการสามารถใช้งานได้เนี่ย
อืม
ถ้าออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นก็ดี
อืมซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
นะครับ ใช่ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยคือคุณผู้ชมที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นส่วนของลานจอดรถ
ครับ
ซึ่งลานจอดรถก็ดูปกติธรรมดาไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่ อืม
ปกติลานจอดรถพอเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราก็เปิดประตูเข้าบ้านได้เลยแต่บ้านหลังนี้พอจอดรถเสร็จเนี่ยมันยังมีทางให้เดินเข้าบ้านซึ่งตัวทางให้เดินเข้าบ้านเขาเนี่ยมันเป็นทางลาดคุณผู้ชม
อืม ครับ อ
เนี่ยตรงเนี้ยื
ม
จะเป็น slope ทางลาดก่อนที่จะไปถึงประตูซึ่งผมจะเดินให้คุณผู้ชมดูจะเห็นไหมครับว่ามันลาดนะครับก็คือเดินขึ้นไปได้ชันๆนิดนึง
ครับ ไม่เห็นจะเป็นไรพี่ พี่เป็นผู้สูงอายุหรือเปล่านะ
บ้าพี่ไม่ได้สูงอายุ
<laughs> โอเคครับพอเดินเข้ามาถึงในสุดเนี่ย
คุณผู้ชม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าบ้านซึ่งตรงประตูเข้าบ้านตรงนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า
อืม
step มันแตกต่างกันจากภายใน
อื
ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็น
ม
step แต่เขาทำเป็นทางลาด
เออ
ซึ่งทางลาดเนี่ยเขาก็จะทำเป็นส่วนชะลอ
อืม
ด้วยก็คือมันจะมีขีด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 กั้นไม่ให้มันลื่น
ให้ให้วีลแชร์เนี่ยขึ้นได้นะฮะ
ใช่มันจะได้ขึ้นง่ายมีความฝืดนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเขามีห้องสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเขาออกแบบกันยังไง
อืม อืม ไป
คุณผู้ชมห้องที่เป็นห้องผู้สูงอายุอ่ะมันควรจะอยู่ชั้นล่าง
ครับ อ่าใช่
คือผู้สูงอายุท่านไม่ควรจะต้องเดินขึ้นบันได
ครับ
ยกเว้นบ้านมันมีลิฟต์
อ่า อันนี้บ้านหลังนี้ไม่มีลิฟต์
อ่าซึ่งบ้าน อ่าบ้านส่วนใหญ่ก็คงไม่มีลิฟต์อยู่แล้วคุณผู้ชม
อืม
ส่วนทางเข้าเนี่ยประตูเนี่ยทำให้ใหญ่ที่สุดได้ก็ดีแต่จริงๆประตูขนาดมาตรฐานเมตรหนึ่งอ่ะมันก็เพียงพอสำหรับการเข็นวีลแชร์อะไรพวกนี้เข้าออกอยู่แล้ว
อืม โดยโดยปกติมันจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เซนนะฮะ
ถึงเมตรหนึ่งเมตรสิบอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับส่วนทางเข้าอ่ะคุณผู้ชมอย่าไปสร้างเป็นธรณีประตูหรืออะไรต่างๆคือทำเป็นพื้นที่มันเป็นพื้นเรียบแบบนี้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็จะทำเป็นพื้นเรียบแบบนี้ทั้งหมดเลยจะไม่มี step ไม่มีอะไรเลย
อืม อืม ครับ เรียบๆไปเลยนะฮะ อืม อ
แล้วก็
ื ม
วัสดุที่ใช้ก็คือไอตัวพื้นที่เป็นส่วนของพื้นในห้องของผู้สูงอายุอ่ะ
ครับ
พื้นมันจะเป็นพื้นพิเศษคือพื้นตัวนี้ก็จะเป็นพื้นไวนิลแบบรองรับแรงกระแทก
อ
ซึ่งพื้นไวนิลแบบรองรับแรงกระแทกเนี่ยมันจะนุ่มๆคล้ายๆยางอ่ะ
ืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยรับแรงเวลาแบบ
คือ คือมันก็ไม่ถึงกับว่า เอาหัวชนแล้วไม่แตกนะ
มันก็อาจจะไม่แตกอะบูม
หมายถึงว่า หัวก็อาจจะเจ็บ แต่ว่า
ถ้าเกิดว่าหัวฟาดพื้นกระเบื้องอาจจะแตกแต่หัวฟาดพื้นไวนิลเนี่ยอาจจะแค่โน
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็เจ็บ
แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ
แต่คุณผู้ชมอย่างเงี้ยพวกเวลาทำแก้วหรือทำอะไรต่างๆตกลงไปเนี่ยถ้ามันไม่ได้ระยะสูงมากมันจะเด้ง
อืม อ
มันจะพอืรับแรงได้บ้างมันจะไม่แตกเหมือนกับเราโยนแก้วลงพื้นกระเบื้อง
ม
ซึ่งพื้นกระเบื้องหรือพื้นหินนี่มันแตกแน่ๆ
อ๋อครับผม อ่าใช่
และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งสำหรับพื้นที่เป็นพื้นสังเคราะห์อย่างพื้นไวนิลเนี่ย
อืม
คือมันไม่เก็บเชื้อโรค เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะขึ้นรามันจะบวมมันจะอะไรต่างๆใช่
อืม เมื่อเทียบกับเป็นพวกพื้นไม้อะไรพวกนี้มันจะเก็บเชื้อโรคมากกว่า
พื้นพรมพื้นไม้เนี่ยคือมันนุ่มมันดีใช่ไหมพื้นพรมแต่ว่ามันเก็บกักเชื้อโรคค่อนข้างมาก
อืม อ
ในขืณะเดียวกันเนี่ยเวลาท่านทำอะไรหกเลอะเทอะเนี่ยมันล้างทำความสะอาดด้วยน้ำได้ง่าย
ม อื
ดังนั้นเนี่ยการรักษาความสะอาดภายในห้องนี้มันทำได้ง่ายคุณผู้ชม
ม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งส่วนที่เป็นวัสดุนะคุณผู้ชมอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญมากของห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่เตียงไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าไม่ใช่อะไรแต่เป็นส่วนของห้องน้ำ
ครับ อืม
ห้องน้ำอ่ะคุณผู้ชมประตูทางเข้าห้องน้ำมันต้องใหญ่คือประตูทางเข้าห้องน้ำมาตรฐานมัน
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบ เซนแต่อันนี้ซัดไปเก้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่งได้ยิ่งดี
ครับ อืม
เพราะว่าเราสามารถเข็นรถเข็นเข้าไปได้เลย
ใช่
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยวัสดุที่ใช้ในห้องน้ำต้องเป็นวัสดุกันลื่นก็จะเป็นกระเบื้องกันลื่นทั้งหมดนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยจะไม่มี step เช่นเดียวกันพื้นไม่มี step แล้วเขาระบายน้ำยังไงคุณผู้ชมก็คือทำเป็นร่องทำเป็นร่องระบายน้ำนั่นเองแปลว่าเวลาล้างห้องน้ำเวลาอะไรน้ำมันจะมาไหลมาตรงนี้แล้วก็ลงร่องนะครับซึ่งมันก็จะทำให้แบบเวลาผู้สูงอายุเข็นรถเข็นเข้ามาหรือเดินเข้ามามันจะไม่สะดุดนะครับส่วนของเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่มีระดับความสูงพอเหมาะสำหรับการเข็นวีลแชร์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมในการที่จะมีพวกราวจับอะไรต่างๆทั้งตรงส่วนของโถสุขภัณฑ์แล้วก็ตรงส่วนอาบน้ำเพื่อที่จะกันผู้สูงอายุลื่นด้วยครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการออกแบบบ้านสำหรับผู้สูงอายุนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง